เลือกซองคำถามเลยครับ
เดี๋ยวพี่เก๋อ่านให้นะคะ คุณคิดว่าความเซ็กซี่ช่วยให้การใช้ชีวิตในทุกวันนี้สะดวกขึ้นได้อย่างไร ในด้านใดบ้าง ตัวอย่างประกอบคำตอบให้สมบูรณ์ค่ะ อีกรอบนะคะ คุณคิดว่าความเซ็กซี่ช่วยให้การใช้ชีวิตในทุกวันนี้สะดวกขึ้นได้อย่างไรบ้าง ในด้านใดบ้าง จงยกตัวอย่างประกอบคำตอบให้สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะแพรคิดว่าความเซ็กซี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ ความเซ็กซี่คือความเสน่ห์เสน่ห์สามารถเอาไปต่อยอดในการทำงาน การดีลงานได้ค่ะ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของความ
ครับผมและนี่ก็คือคำตอบของ MST 19 ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับไปต่อกันที่ MST 23 เลยครับ เชิญแนะนำตัวครับ
MST 23 เฟิร์นวรินทพัฒน์กิติภัทรานันท์
ครับผมพร้อมแล้วเลือกซองคำถามเลยครับมีเวลาตอบเพียงแค่60 วินาทีเดี๋ยวช่วยพี่เก๋อ่านแล้วกันนะฮะ
น้องเฟิร์นรับไปแล้ว1รางวัลเมื่อกี้นะคะกับ Best Swimsuit นั่นเองค่ะ
คำถามของน้องเฟิร์นนะครับเมื่อคุณได้มงกุฎครองตำแหน่ง Miss Sexy Thailand 2023 คุณจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรเมื่อคุณได้มงกุฎครองตำแหน่ง Miss Sexy Thailand 2023 คุณจะเอาเงินรางวัลนี้ไปทำอะไรพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับเงินรางวัลที่ได้นะคะด้วยความตั้งใจแรกที่คิดไว้ตอนแรกเลยก็คือว่า 10% จากรายได้ที่เราได้จากกองประกวด เราจะนำไปทำบุญค่ะ แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะทำบุญในส่วนไหนบ้างนะคะ แล้วก็ทุกๆเดือนรายได้ของเฟิร์นทุก 5% จะแบ่งทำบุญเพื่อสังคม
ขอบคุณน้องเฟิร์นมากๆค่ะ
ครับผมนี่คือคำตอบของน้องเฟิร์นนะฮะ MST 23 ครับถูกอกถูกใจอย่างไรนะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจได้นะครับไปต่อกันที่ MST 24 เลยครับ04 ครับขออภัยนะครับเป็น MST 04 ฮะ
เชิญค่ะ จับซองก่อนเลยนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนขอโทษค่ะ
ขอแนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ MST 04 จาน่า จาน่า แคมรอนค่ะ
ครับผมน้องจาน่าเชิญเลือกซองคำถามเลยครับ มีงูเล็กๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> รอฟังคำถามครับจาน่า 60 วินาทีนี้ครับเป็นกำลังใจให้จาน่าครับ
เคยมีคำกล่าวว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด คุณเห็นด้วยหรือไม่และมีความคิดเห็นกับคำกล่าวนี้อย่างไร เคยมีคนกล่าวว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด คุณเห็นด้วยหรือไม่ และมีความคิดเห็นกับคำกล่าวนี้อย่างไร
สำหรับจาน่านะคะจาน่าเห็นด้วยค่ะ ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ขอโทษค่ะ คือถ้าคนเรานะคะกระทำโดยที่ไม่พูดโดยที่ให้คนเห็นเองนั่นคือการกระทำสำคัญแต่ถ้าคนที่พูดแล้วทำไม่ได้มันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะมันคือการ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่คือคำตอบของจาน่าฮะขอแสดงความเป็นกำลังใจให้เธอด้วยครับขอบคุณจาน่า MST 04นะฮะไปต่อที่ MST 14เลยครับเชิญเลย เชิญฮะ
MST 14มิมี่ภูวนิกาสีชมพูค่ะ
ครับเดี๋ยวมีมี่เชิญเลือกซองคำถามเลยครับ อันนู้นก็ได้ครับเชิญเลยครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ คำถามมีอยู่ว่าจากสโลแกนของการประกวด Miss Sexy Thailand ที่ว่าเพราะเสน่ห์ของคุณคือความเซ็กซี่ คุณคิดว่าอวัยวะส่วนใดของคุณเซ็กซี่ที่สุดคะ
นี่ว่าเป็นสายตานะคะ เพราะสายตาเป็น first impression แรกของการสบตากัน ทุกคนจะมองที่ตาเรา สายตาบ่งบอกถึงความเซ็กซี่ได้ดี
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ขอบคุณมีมี่นะครับ ไปต่อกันที่ MST 24 ครับ เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ MST 24นะคะ
เชิญน้องพิมพ์จับซองเลยค่ะ
60 วินาทีนี้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องพิมพ์นะครับ ฟังคำถามครับ
เอาละค่ะ หากคุณต้องเลือกที่จะศัลยกรรม คุณจะเลือกทำศัลยกรรมใบหน้า หรือหน้าอก อีกรอบไหมคะ หากคุณต้องเลือกที่ศัลยกรรม คุณจะเลือกทำศัลยกรรมใบหน้า หรือหน้าอก
ค่ะสำหรับตัวพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์เลือกที่จะทำหน้าค่ะ คืออยากจะเก็บหน้าให้มันมีdetail เล็กๆน้อยๆที่พอดีกับการถ่ายภาพหรือว่าจะต้องทำงานนะคะ ส่วนตัวชอบหน้าอกเล็กๆค่ะ เพราะคิดว่าหน้าอกไม่สำคัญต่อการ คำว่าเซ็กซี่เท่าไหร่ค่ะ การเซ็กซี่นะคะเกิดจาก inner ค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรแล้วก็ movement นะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีและทำให้คนสนใจเรามากที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบนะครับของน้องพิมพ์ MST 24 ครับไปต่อกันที่ MST 02 ครับ เชิญแนะนำตัวเลยครับ
MST 02 เซียน ปิยพร สังข์สุวรรณ
น้องเซียนนั่นเองค่ะ
เลือกซองคำถามเลยครับ
คำถามวัดใจมาแล้วค่ะ เรือกำลังจะจม มีชูชีพอยู่เพียงแค่3อัน แต่ในเรือลำนั้นมีคุณ คนรักของคุณ เพื่อนสนิทที่เคยแย่งแฟนคุณ แม่แฟนที่ไม่ถูกกับคุณ และเนน คุณต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกที่จะให้ชูชีพ คุณจะให้ใครบ้างเพราะเหตุใด ทันไหมอีกรอบไหม
สักรอบเลยครับพี่เก๋ครับ หลายบุคคลเหลือเกินฮะ
ตอบลำบากใจแล้วนะคะ เรือกำลังจะจมมีชูชีพอยู่เพียงแค่3อัน แต่ในเรือลำนั้นคือมีตัวคุณ คนรักของคุณ เพื่อนสนิทที่เคยแย่งแฟนคุณ แม่แฟนที่ไม่ถูกกับคุณ และสามเณร คุณต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกที่จะให้ชูชีพ คุณจะให้ใครบ้างและเพราะอะไร
ค่ะ คนที่เซียนจะให้นะคะ อันดับแรกคือคนที่เซียนรักค่ะ นั่นก็คือแฟนของเซียน อันดับต่อมานั่นก็คือแม่ของแฟนเซียน ถึงแม้เขาจะไม่ชอบเราก็ตาม และสุดท้ายเณรค่ะ เซียนนะคะ เชื่อว่าการให้นะคะ ในวันที่เราไม่อยู่นั่นแหละค่ะ เขาจะจดจำในภาพลักษณ์ที่ดี และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจงซื่อสัตย์และให้ความรักกับคนที่เรารัก และนี่แหละค่ะคำตอบของเซียนขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของน้องเซียนนะฮะ MSC 02 ครับ โอ้โห จำบุคคลทั้งเกือบ10 คนได้บนเรือนะฮะ
น้องเซียนตอบเก่งไม่เท่าไหร่
ครับ
คนเขียนคำถามน่ะ อยากเห็นหน้าจังเลยว่าใครเป็น
คือปกติก็เลือกสักคนหนึ่งอะนะฮะ อันนี้คือให้เลือกทั้ง3คนนะฮะไปต่อกันที่ MSC 07 ครับ เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ วาวา MST 07 ค่ะ
น้องวาวาเลือกคำถามเลยครับ
คำถามที่6นะคะ หมายเลข6คุณได้รับคำเชิญให้ไปโชว์ตัว และต้องแสดงความสามารถพิเศษในการปรุงอาหารรสเด็ดให้กับชาวโลกและเพื่อนบ้านนานาประเทศในฐานะตัวแทนของ Miss Sexy Thailand คุณคิดว่าคุณจะแสดงความสามารถในการทำอาหารเมนูใดและเพราะอะไร คุณได้รับคำเชิญให้ไปโชว์ตัวและต้องแสดงความสามารถพิเศษในการปรุงอาหารรสเด็ดให้กับชาวโลกและเพื่อนบ้านนานาประเทศในฐานะตัวแทนของ Miss Sexy Thailand คุณคิดว่าคุณจะแสดงความสามารถในด้านการทำอาหารเมนูใด และเพราะอะไรถึงเลือกเมนูนั้นคะ
สำหรับตัววาวนะคะ วาวจะเลือกเมนูส้มตำปูปลาร้าวงเล็บแซ่บๆนัวๆค่ะ เพราะว่าวาวไม่สามารถหาอาหารที่จะแซ่บไปกว่าตัววาวได้แล้วนอกจากส้มตำปูปลาร้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องวาวาครับผม
ซี้ดปากเลย
แซ่บไหมฮะ
ซี้ดปากเลย
อยากชิมฝีมือไปต่อที่ MST 20 ครับ
เชิญค่ะ
เชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ MST 20 มาเฟียรันรัน
ถ้าพี่อ่านต้องเป็นคำถามที่ง่ายนะฮะ <laughs> หวังว่านะฮะ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับสิทธิสมรสเท่าเทียม เพราะเหตุใดให้อธิบายเหตุผลประกอบในคำตอบของคุณ เพื่อโน้มน้าวให้ท่านคณะกรรมการเห็นด้วยกับคุณ และให้คะแนนคุณด้วยครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับสิทธิสมรสเท่าเทียม เพราะเหตุใดให้คุณอธิบายเหตุผลประกอบในการให้คำตอบของคุณ เพื่อโน้มน้าวให้คณะกรรมการเห็นด้วยกับคุณ และให้คะแนนคุณด้วยครับเชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับมาเฟียนะคะ มาเฟียเห็นด้วยค่ะ เพราะมาเฟียเป็นกระบอกเสียงของเพศที่แตกต่างจากคนอื่นในการชอบเพศเดียวกัน แล้วก็เพศชายก็ชอบค่ะ แต่อยากให้ทุกคนเปิดรับเพศตรงนี้เพื่อที่จะ ให้ทุกคนมองเห็นความรักของแต่ละคนว่าความรักเป็นยังไงค่ะ
ครับผมและนี่คือคำตอบของมาเฟียครับ
ขอบคุณน้องมาเฟียค่ะ
ไปต่อกันที่ MST 05 ครับ เชิญแนะนำตัวเลยครับ
MST 05 วาเลน วรินทร์ นาคสิงห์ค่ะ
ครับน้องวาเลนส์ครับเหลือ2ซองเลือกเลย เป็นกำลังใจให้นะครับ 60 วินาทีทำให้เต็มที่ฮะ
คำถามหมายเลข8นะคะ คุณเชื่อในเรื่องการมูเตลูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ถ้าเชื่อจงบอกสิ่งที่คุณเชื่อถือศรัทธา พร้อมคำอธิบายสั้นๆให้พวกเราได้ทราบด้วยค่ะ เผื่อคนในนี้จะได้ไปมูตามด้วย
หนูเป็นคนเชื่อมูเตลูอย่างมากเลยนะคะ เพราะบอกเลยว่าจุดนี้ที่หนูยืนมาได้ เพราะอย่างหนึ่งเลยคือสิ่งที่หนูมูค่ะ นั่นคือที่พระพิฆเนศห้วยขวางค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในที่นี้ก็เคยไปขอถูกไหมคะ และต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี้ปังมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ลองไปขอดูค่ะ แล้วจะรู้ว่าปังหรือไม่ปัง ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะฮะวาเลน
ขอบคุณมากๆค่ะ
MST 05ครับ ไปต่อกันที่คนสุดท้ายครับ MST 13ครับเธอได้
ท่านสุดท้ายค่ะ
Popular Vote และได้ Fast Track เข้ามาด้วย
ใช่
นะฮะ
ไม่ต้องเลือกเลยเพราะเขาเลือกให้คุณแล้ว
ชื่อน้อง
แนะนำตัวก่อนค่ะ
ของขวัญนะคะ MST 13 ค่ะ
ของขวัญ ครับผมน้องของขวัญนะฮะเหลือซองสุดท้ายแล้วครับ
คำถามที่ 4 นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้ชนะ คนแรกที่คุณจะบอกข่าวดี และสิ่งแรกที่คุณคิดจะทำหลังจากได้รับตำแหน่ง Sexy Thailand 2023 คืออะไร มี2คำถามนะคะ ต้องตอบให้ครบทั้ง2คำถามนะ คนแรกที่คุณจะบอกข่าวดี และสิ่งแรกที่คุณคิดจะทำหลังได้รับตำแหน่งนี้ก็คือ Miss Sexy Thailand 2023 คืออะไรคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณคุณแม่ค่ะ ที่ผลักดันให้หนูมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ได้มายืน เวทีมิสเซ็กซี่นะคะ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะทำนะคะ ก็อยากจะเข้าไปขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ user แล้วก็ VJ ทุกๆคนค่ะ ที่ให้การสนับสนุนหนูนะคะ ให้หนูได้ Miss Popular Vote ค่ะ ขอบคุณแอปพลิเคชัน Callpay แล้วก็ Take Me ด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูได้มายืนอยู่จุดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้โห ขอบคุณครับ